โอเคครับผมคลิปนี้จะสอน Bench Press แขนเดียวนะครับ เราจะเห็นคลิปทั่วไปครับจะเป็น Bench Press แบบ สองแขนนี้ใช่ไหมแต่คลิปนี้ครับจะสอนแขนเดียวนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือ แปลกครับเท่เฟี้ยวดีนะครับ คือเผื่อใครอยากลองเอาไปเล่นดูนะ อยากลองเอาไปแบบถ่ายลง story IG ดู ก็เดี๋ยวดูคลิปนี้ครับดูให้จบนะ แล้วก็เดี๋ยวลองเอาไปทำดู เดี๋ยวเริ่มจากบาร์เปล่าก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่น้ำหนักเนาะก็คืออยากให้ ดูฟอร์มก่อนนะครับว่า ควรจะประมาณไหนเนาะ ก็เอาเริ่มจากการกับจับ grip เลยนะคือจับเป็น close grip คือนิ้วโป้งเนี่ยชนกันนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มจากด้านขวาใช่ไหม แล้วก็อย่างนี้เลย เวลาจับบาร์นะ ปึ๊บ กำอย่างนี้เลยนะครับ แล้วมือซ้ายเนี่ยประคองไว้ มันจะอยู่ประมาณกลางๆบาร์พอดีนะครับเนี่ยมือซ้ายประคองไว้นะครับ เพื่อที่จะช่วยดันออกไปนะครับ grip ควรจะจับเป็นแบบ thumbless นะครับ ก็คือเอานิ้วโป้งออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราจับแบบ full grip แบบเนี้ยนะครับ มันจะเจ็บข้อมือนะครับ <laughs> มันไม่ใช่มุมธรรมชาติ ปกติธรรมชาติมันจะต้องฉากนะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย เนี่ยคือมันผิดธรรมชาตินะครับ มันจะทำให้เจ็บข้อมือ จับแบบ thumbless ครับ มันก็จะ เคลื่อนไหวได้ดีกว่านะครับ และจริงๆ คือเราไม่ต้องเล่นน้ำหนักเยอะนะท่านี้ มันไม่ได้เอาไว้สร้างกล้ามนะครับ มันเอาไว้โชว์เท่เฉยๆ เวลาแบบอัพลง story IG อย่างเงี้ย เดี๋ยวทำบาร์เปล่าให้ดู ก็ประมาณเมื่อกี้นะ คือพยายามตอนลงเนี่ยพยายาม control bar ให้มัน ตรงตลอดไม่ให้แบบมันเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ถ้าเอียงมากเนี่ย มันมีโอกาสที่มันลงมาแล้วมันจะฟาดหน้านะครับ นี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูแบบใส่น้ำหนักกันโอเคเดี๋ยวทำแบบใส่น้ำหนักให้ดู คือท่านี้ไม่ต้องทำหนักนะ <laughs> ไม่ต้องใส่หนักให้มันเต็มนะไม่ใช่ เพราะมันอันตรายนะครับ ก็คือ ถ้ายังไม่ได้ลองฝึกฝนมันเนี่ยอย่าเพิ่งทำนะครับ ให้บาร์เปล่าก่อน คือทีนี้จะพูดเรื่องจับ grip นะครับ ถ้าจับแบบ full grip มันจะค่อนข้างเจ็บข้อมือเพราะมันไม่ใช่มุมธรรมชาตินึกออกไหมคือข้อมือมันควรจะตั้งฉากแบบนี้แต่พอมันแคบปุ๊บอะข้อมือมันไม่สามารถที่จะตั้งฉากได้อะเข้าใจปะมันจะเจ็บนะครับ มันจะเจ็บข้อมือ ให้จับเป็น thumbless grip นะครับ ก็คือเอานิ้วโป้งออกมานะครับ พอจับแบบนี้ มันจะทำให้เราใช้น้ำหนักได้ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นท่านี้ไม่ต้องเล่นให้น้ำหนักมันเยอะนะครับ เพราะเราไม่ได้จะสร้างกล้ามจากท่านี้ อันนี้เล่นแค่เอาเท่เฉยๆเอาแบบอวยความเท่ตัวเองเฉยๆนะครับ เดี๋ยวดูกัน ก็ประมาณนั้น นะครับ พยายามคุมลมหายใจตัวเองนะครับ พยายามคุม อะไรอะ ลมปราณไว้
เพ่งจิตรวมปราณ ปราณวารี
นะครับ พยายามคุมปราณไว้นะครับ ไม่หายใจถี่จนเกินไป ค่อยๆค่อยๆหายใจเข้าหายใจออกนะครับ เพราะว่าเราต้องค่อนข้างที่จะต้องใช้สมาธิมากๆ ไม่งั้นบาร์หล่นมาฟาดหัวนะฮะ โอเค ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกัน วิดีโอหน้า ไอ้เหี้ย เหนื่อยว่ะ โอเค ไปละ เจอกัน